พัทยากลับนะครับ ก๊อฟเราจากนเรศวรตอนนี้ก็ตามอยู่ห่างๆบ่อที่สองนะครับก๊อฟกำลังจะลงบ่อสองนะครับ ค่อยๆหยอดค่อยๆหยอด ปึ๊บปึ๊บขึ้นไหม ขึ้นไหมไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไหมหรือจะสู้ สู้สู้ขอสู้จุดนี้มาแล้วก๊อฟตามมาแล้วก๊อฟตามมาแล้วก๊อฟตามมาแล้วปักว่าไงเร็วรวมก๊อฟมาแล้ว ขึ้นไหมไม่ขึ้นไม่ขึ้นก๊อฟว่าไงก๊อฟหลงแล้วบ่อสองค่อยๆลง ค่อยๆหยอดก๊อฟค่อยๆหยอด ยิง ขึ้นมาแล้วครับน้องปักยังไม่ขึ้นเลย เริ่มเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้สถานการณ์เริ่มเปลี่ยนแล้ว ก๊อฟแสงนำหน้าออกมาแล้วครับดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหานะตอนนี้นะครับ ถ้าขึ้นบ่อนี้ได้นี่ผมว่าก๊อฟน่าจะเข้านะน้องปั๊กว่าไงครับวินเลยใช่ไหมครับเมลงวินเลยครับ ยังทันนะเวลายังได้อยู่นะครับรีบเลย ยังพอได้อยู่ครับ กำลังจะลงบ่อ อะไรขึ้นละ เรือไม่เข้าเรื่องอะไร ตอนนี้ลุงตุ๋ยใส่มาเต็มๆนะครับ ลงแล้วกำลังจะลงบ่อ ลุงตุ๋ยจากหนูวินนะ ค่อยๆหยอดลุงตุ๋ยค่อยๆหยอด ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเดี๋ยวถอยยอดตรงถอยยอดตรงตรง ถ้าตกลงวินแล้ว ไปต่อนะครับต่อนะครับขับติดๆนะครับ ขับขึ้นมาติดๆนะครับตอนนี้ ไอ้ศูนย์ยังอยู่ในบ่อ เก็บนะฮะเก็บ winch เลยนะครับ เก็บ winch เลยนะครับ ส่วนน้องเบนเราก็ออกไปนู่นแล้วนะครับ ใส่มาเต็มๆเอาเลยเอาถอย โอ้โห โอ้โห ไฟไม่ยั้งไฟไม่ยั้งไฟไม่ยั้งเวลายังได้นะครับเวลายังได้อยู่นะครับ กับตัวหกสิบนะครับ มองนะครับ ดูนะครับว่าใครจะเข้านะครับ โอ้โห มีประมาณเล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อย หมอ ดูกันนะครับ ผมยังไม่แน่ใจว่าทีมใครนะครับตอนนี้มีเสียงอะไรขึ้นมา อีกหนึ่งบอนะครับที่จะลงแล้วนะครับต้นกำลังจะลงนะครับตอนนี้ น้องๆระวังนะน้องๆอย่าเข้าไปเยอะนะครับน้องๆขอขอนะขอเลยนะครับ ขึ้นไหมขึ้นไหมต้นขึ้นไหมต้นขึ้นไหมขึ้นมาแล้วโอเค พักยาวเลยครับตอนนี้ มองหายไปไหนแล้วครับตอนนี้ ไปเลยครับตอนนี้